ยังสิลงมาหาเมีย
อ่ะมื้อนี้ก็มา
ขึ้นในครูบาเพิ่นก็ได้
มาต่อนกกระตุงเนาะมื้อนี้เนาะ ทีมงานของพวกเราเนาะ กำลังเริ่มปักบวงอยู่เนาะ บ่ฮู้ว่าสิหมานหรือบ่เนาะกำลังปักอยู่ตอนนี้เนาะถางหญ้าเรียบร้อยแล้วเนาะ นกกระตุงเนาะ นี่แหละ ชีวิตเนาะหาอยู่หากินตามทุ่งตามนาเนาะ ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาก็ ข้าวกำลังเริ่มใหญ่แล้วเนาะนี่เนาะ บ่งามปานใดเนาะสูงอยู่ปุ๋ยบ่ทันใส่เนาะ ฝนตกใหม่เนาะฝนตกใหม่แล้ว กำลังปักบวงอยู่ เข้ามาเบิ่งใกล้ๆกันเลย บวงเนาะ นี่เนาะบวงมันสิเป็นลักษณะนี้เนาะ ใส่บวงอันนี้ก็หุ่นมันเนาะอันนี้เนาะในถุงนี่เนาะหุ่นเนาะหุ่นนกเนาะอันนี้เนาะ หุ่นนกเนาะหุ่นนกกระตุงเนาะ ผู้ใดนก นกเหยียบเข้าเด้อติดต่อมาเลยเนาะ จะไปต่อให้เนาะนกกระตุงเหยียบเข้าเนาะ นี่แหละหุ่นนกกระตุงเนาะ ยังบ่ทันได้เอาออกเนาะนี่เนาะ
ทำร้ายของคน
หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ หุ่นนกกระตุงเนาะมื้อนี้เนาะมาหาต่อนกเนาะมื้อนี้ว่างๆเนาะ หลังจากที่ไปเกี่ยวหญ้าให้งัวให้ควายแล้วเนาะมาต่อนกกันต่อเนาะ ไปขึ้นมะขอมาเนาะมดแดงก็กัดเอากัดเอาเนาะ ถ้าเราคือบ่ให้มันซิดกันเลยซะ มันสิบ่รอดเข้านั่นนี่บ่ เอาจุๆกันเลยบ่ ตีอ่ะพุ่นบ่ สิมูบเข้ามาบ่ สิบ่มันบ่ความบ่ นี่เนาะ
อืม
ทุ่งนาเขียวกระจีเนาะทุ่งนานาฝายเนาะบ่ได้ดำเนาะแถวนี้เนาะ เขาจะเน้นฝายเอาเนาะ ว่านาว่านนั่นแหละ เอิ้นซื่อๆเอิ้นในนามว่านาว่านเนาะ นี่แหละนาว่านก็ส่ำนี้แหละงามส่ำนี้แหละเนาะ ถือว่างามอยู่เนาะปีนี้เนาะบ่มีหญ้าเนาะ ข้าวก็เริ่มกลมแล้วเนาะ ใหญ่ มื้อนี้อากาศร้อนๆครึมๆจักหน่อยเนาะ พายุก็เริ่มอ่อนโตลงเนาะ สองสันเพิ่นว่าเท่าใด
เออเฮ็ดนี่นะ
เออ
ไปโตโย่ เพิ่นเข้ามา เรียบร้อยแล้วนะ โตยาว หักยันแต่ มันยักยักนิ้วตีนมันมันจะมันจะไป
สายใหญ่โพดบ่เอาสายน้อยบ่ได้บ่ มันจังยักแน่น
หึ หรือว่ามัน ขึ้นนี่เขา ไปนั่นน่ะเด้
หึ
ต่อไก่มากินหลายโตนะ
อันนี้เอาไปต่อใกล้ก็ได้บ่นี่
ขึ้นต่อไก่ฮะนี่ก็ได้ โอ้เป็นคนอื่นก็บ่ได้ทำนี่ เศษหนึ่ง นี่นั่นเดียวซื้อเลยนี่ ยังสิลงไปถามเราครูบาเพิ่นอยากได้อยู่ เพิ่นได้มาหาเคยเพิ่น
อันนี้ได้
อืม ได้ให้เคยเพิ่นก็ต่อ
เรียบร้อยแล้ววันนี้ อ่าที่เริ่มและเริ่มประกอบแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มประกอบอยู่เนาะ มาเด้อหุ่นเด้อหุ่นนกเด้อนะเด้อหุ่นนกเด้อตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เยื่องออกแล้วเนาะ อันนี้ก็ ลำโพงเนาะลำโพงบลูทูธเนาะสิ เปิดเสียงนกก็จะได้ไปหาหลีแล้วเนาะบัดนี้เนาะ เตรียมตัวไปหาหลีซะก่อน
เนี่ยพวก
ไปหาหญ้ามาปกซะก่อนเนาะ ต้องลำอำพรางบลูทูธไว้ซะก่อนเนาะ นี่แหละบวงเนาะบวงนกเนาะติดตามในตอนต่อไปเนาะว่าสิได้หรือบ่เนาะ นกของพวกเราเนาะ เอา หยุดเพียงเท่านี้ซะก่อนเนาะบ่มีขากองเนาะ ไปหาซื้อขากองก่อนมาเฮ็ด ตังเนาะตังกอง เสียดายบ่มีขากองว่ะมาตั้งเนาะ
เออผักก้อง
ตั้งตอนมันมาเนาะ
ผักก้องตั้งไว้ผัก
เอามาตั้งแล้วอัด วิดีโอไว้นี่นะ
เขาเฮ็ดอยู่ในอยู่ในคลิปมันเขาตั้งกองไว้
เสียดายเด้บ่ไปหาซื้อขาไปหายืมขากองก่อน
คือวันนะ คือของครูบากับขากล้องน้อยๆนะ
อาจจะไปลีใช่ไปลีนะกกอันนี้แหละเนาะนี่
แล้วคุณก็ได้
ไปลีอยู่ภูมิพุ่นเนาะ อ่ะ เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่นี่ ยังเกี่ยวหญ้ามาปกบลูทูธอยู่เนาะ บ่ฮู้ว่าสิมาหรือบ่เนาะมื้อนี้เนาะมาลองเบิ่งเนาะ เริ่มแล้วเนาะเริ่มแล้วเนาะเตรียมพร้อมแล้วเนาะ เริ่มเลยบ่
Play by U S B drive.
อ่าเตรียม เอาเปิดแล้วเนาะบัดนี้เนาะ ขอโตถอยก่อนเนาะบัดนี้เนาะ ไปแล้วบ่บัดนี้
ไปเลย
ไปก่อนไปก่อนไปลบก่อน เสียงนกเนาะ หนีก่อนบัดนี้เนาะไปลี้ก่อน
ตัวน้อยตัวกลางรถเสียง เสียงดังเลยนี่แบบ หูตัววนแม่มันใหญ่มัน ตาย โหลดใส่โทรโหลดใส่แม่มันโทรศัพท์
มาลีก่อนเนาะ ลีนกก่อนลีนกก่อนบัดนี้ มาลีสก่อน แถวนี้เราบ่งามแล้ว มาแล้วบ่ ลบแล้วเด้อมาแล้วมาแล้วบัดนี้เนาะ สิได้ มาไวเนาะ
มาลงทางหลัง มาลงทางหลัง
มาลีก่อนมาลีก่อนมันมาแล้วเนาะ
โอ้ลงทาง
ตอนนี้กำลังมาตอนนี้นกกำลังมาเนาะตอนนี้เนาะ มันสิเข้ามาอยู่บ่
เอ้า
มาไวขนาด สัตว์มาแล้วเนาะ
อืม
สงสัยมันห่วงที่นี่เนาะ มาจอบนกมาจอบนกเนาะมันเริ่มมาแล้วเนาะ อ่าจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ แล้วยังจะไปเบิ่งกันใหม่เนาะ